ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้บรรเทิงสิพาพี่น้องมาดูวิธี การเปลี่ยนยางจักรยานนี่พี่น้องเด้อไปเบิ่งเทคนิคของบรรเทิงนะครับเด้อว่า เปลี่ยนยาง ถอดยางและใส่ยางใส่แบบไหนถอดแบบไหนครับผมไปดูกันเลยครับผม มาขั้นแรกมาถอดยางก่อนครับ อันนี้สิเป็นยางจักรยานเลยพี่น้องเด้อ ก่อนจะถอดเราก็ต้องปล่อยลมออกก่อนพี่น้องปล่อยลมแล้วก็หมุนจุกออกด้วยครับผม แล้วค่อยมาถอดยางนอกเก่าออกครับพี่น้อง ตอนการถอดก็พี่น้องดึงนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเอาเอาฝั่งนี้กันเลยเนาะนี่พี่น้องเห็นว่า บรรเทิงจะดึงแบบนี้ครับผม ดึงอีกฝั่งหนึ่งก็กดเลยครับเด้อกดคือกันนะครับ กดออกครับ นี่พี่น้องออกนะครับผม อันนี้จะเป็นการ ถอดยางของบรรเทิงนะครับเด้อเทคนิคครับผม ปล่อยลมแล้วก็ดึงแล้วก็ดันยางออกพี่น้อง ก็จะออกแล้วก่อนใส่พี่น้องก็ดูว่ามียางรองไหมครับ ยางรองซี่ลวดนะครับเด้อนี่อย่าให้ขาด มีแล้วไปดูขั้นตอนการใส่ครับผมอันนี้จะเป็นยางใหม่ครับมาใส่ยางใหม่พี่น้อง เวลาการใส่นะครับเนาะ ไอ้ล้อหน้าเนี่ยใส่ข้างไหนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปกลับเอาในรถก่อนพี่น้อง สลายยางก็อยู่ทางนี้นะครับเนาะ แล้วก็ยางในครับ ยางในยัดเข้าไปก่อนพี่น้อง ก็ล็อกด้วย น็อตล็อกจุก ตอนใส่ครับพี่น้องอย่าลืมครับผม ดันขอบยางนอกให้ลงไปในขอบล้อก่อน และเอา ฝั่งข้างล่างลงก่อนด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ทีละข้างนะครับอย่าเอาเข้าพร้อมกันมันจะเข้ายาก แล้วก็ปล่อยลมออกพี่น้อง แต่เวลาใส่ต้องเติมลมเล็กน้อยครับผมอย่าไปเติมเยอะเดี๋ยวเวลาเรากดยางนอกลงมันจะ กดลงยากครับผม เติมลมเพื่อไม่ให้ยางในพับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มากดยางอีกฝั่งหนึ่งลงพี่น้อง กดครับใช้นิ้วโป้งกดแล้วก็ไล่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ช่วยกันก็ได้พี่น้องนี่ ยางมอไซค์ก็เหมือนกันครับ พี่น้องใกล้จะเข้าแล้วครับผม เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วครับผม แล้วก็เติมลมครับ เติมลมก็เอาพอประมาณเลยพี่น้องเด้อ อย่าไปเติมลมเยอะครับผม ดูขอบยางนิดนึงพี่น้อง ขึ้นขอบเรียบร้อยครับผมสองฝั่งเลยพี่น้องเด้อ ข้างนี้ โอเคขึ้นหมดแล้ว เติมลมก็เติมพอประมาณครับอย่าเติมเยอะ อ่าพี่น้อง ปิดจุกครับผม นี่แหละครับเป็นการเปลี่ยนยางของบรรเทิงนะครับเด้อเทคนิคของบรรเทิงครับผมคลิปนี้ก็ เอามาฝากแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบรรเทิงครับผมขอบคุณครับ